มื้อนี้มีแดดค่ะ หลานชายก็เลยเกี่ยวข้าวเด้พี่น้อง แม่น้อยว่าเอ้ามันคือจั่งบ่ทันได้อั่นแก่ปานใด แก่แล้วแก่แล้วว่าซั้น มื้อเช้าแม่น้อยก็มาถ่ายรูปอยู่เดะ อั่นฝนมันตกเนาะพี่น้อง มันก็บ่คืออั่นแบบ ข้าวที่แบบว่าบ่มีน้ำนั่นน่ะ ก็คือจั่งมันอั่นบ่แก่ว่าซั้น ตั้งที่แท้มันแก่เบิดแล้ว ก็ย้านฝนมาอีกพี่น้องเอ้ย หลานชายก็เลยว่าเกี่ยวให้มันแล้วซะว่าซั้น พอได้ตาก